หนึ่งในสาเหตุที่ทำไมคลิป Starship Trooper ของผมถึงมาช้า นั่นก็เพราะผมใช้เวลาในการดู Starship Trooper แบบพากย์ไทยรอบที่ 31 เพื่อความ immersive ในการเล่น ได้เวลาสลัดคราบพลเรือนรับบทพลเมือง กองพลทหารราบทำให้ฉันสมชายอย่างทุกวันนี้ ผมทำตามหน้าที่ของผม อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมไหม เกมนี้มีปามีดไหมครับ
ไม่มีเราจะ
บอกกับฉันได้ไหม
มึงจะมาลบนิวเคลียร์จะปามีดไปทำไม
ปัญหาเนี่ยมือวางไว้บนกำแพง ศัตรูจะกดนิวเคลียร์ไม่ได้ ถ้าเราเดี้ยงมือมัน It's a good day to die
อะไรวะ When you know the reason why
Citizen
citizen we fight for what is right บูมบูมบูม
we fight for what is right ตื้อตื้อดื้อดื้อ
โอเคพร้อมนะ
หายแล้วเร็ว
โอเค
โอเคเดี๋ยวกูบีบก่อนเราจะเข้าไปที่พอร์ตโจนสมิธ
ปิดบทด้วย
ว่าพี่อูขึ้นแล้วเน็กและถ้าคุณสงสัยว่าทางซ้ายล่างนี่คืออะไร
นี่มึงอัดยังเนี่ย
คือผมกดปุ่มผิดเว็บแคมผมเลยเด้งขึ้นมา แต่ไม่ต้องห่วงครับไม่มีอะไรล่อแหลมทั้งนั้น
ปอนมึงรู้เรื่องว่ามึงต้องแบบต้องทำยังเวลายิงแมลงสู้ยังไงปะ
ทำไงครับเอามา
คือนรกอารักติกไม่ฉลาดนักเว้ยถ้ามึงแบบยิงที่แขนขาของมันการต่อสู้มันจะเหลือมัน 30%
ให้ผมบอกอะไรให้นะเล็งที่จุดศูนย์รวมประสาทและเหนี่ยวมันให้มวย
กูเป็นหัวหน้า squad กูคือรับเน็ก
มาแล้วพี่อูขึ้นรับเน็ก พวกเราไปทำสงคราม แล้วพวกเราจะชนะด้วย
ไอ้แมงเร็วใช่ไหม
<laughs> อยากเป็นฮีโร่เหรอวัดเกณฑ์
ผมอยากจะฆ่าไอ้แมงครับ
โอ้มันเป็นดาวที่อุบาทมากพี่พบแมลง
มันคือดาวแมลงแล้วกูบอกเดี๋ยวกูบอกเพื่อนร่วมทีมว่าหนึ่งนะอย่าเพิ่งคุยนะกูขอคุยกับเพื่อนร่วมทีมนึงนะ
ได้ครับ
จะได้วางแผนเข้าใจกัน Come on you have you want to live forever โอเคเสร็จแล้ว
<laughs> สิ่งเดียวที่แมงเป็นได้คือแมงตาย
ไม่ต้องห่วงทัพบกไม่โคตรทัพฟ้าอยู่แล้ว
<laughs> โอ้มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น
โอ้โห
สงครามมันเกิดสงครามขึ้นแล้ว
ปอน
จ๋า
มาเอากระสุนตรงนี้
เอาแล้วหยิบแล้ว
ฉันคาดหวังสิ่งที่ดีที่สุดและฉันให้สิ่งที่ดีที่สุด
<laughs> พี่โอ
อะไรวะ
คุณมีปัญหาแมลงกวนใจเหรอครับคุณผู้หญิง
มันสะใจกระสุนหน่อย
เอาไปแล้วใช้คุ้มค่าล่ะ
ไม่เอาไปใช้คุ้มค่า
อะไรวะ
ต้องมีสำเนียงใช้คุ้มค่าด้วย
อันนี้ใช้ได้ปะ
อ๋อ
หรือเอาไปยิงคนเขมรอย่างเดียว
help help พี่เซฟ
ปอนมากระสุนปอน
โอ้โห แกนี่มีกลิ่นทะลุพวกลูกเศรษฐี
แล้วเขาเป็นเพื่อนกันได้
ไอ้เก็บชิบหายเลยว่ะโอ้ยฉันจะทำให้แกหายเจ็บอีกนานเลยว่ะไอ้เกลอ ความพ่ายแพ้ที่เคนดาตู-1 ชั่วโมงตาย100,000
จอมพลอากาศดีนลาออก จอมพลอากาศทหัตเมรู รับหน้าที่แทนเมื่อรบกับแมลงเราต้องรู้จักแมลง
Oh no
Building.
Building construction option.
Carrying in report for building Roger that.
พวกขึ้น tower มันไม่เคยรอดครับดังนั้นเราจะไม่ขึ้น tower
เดี๋ยวโดนแมงบินมาตัดหัวไอ้เหี้ยโอเคทุกคน กูมีกฎของกูข้อหนึ่ง
พูดออกไปเลย
ทุกคนสู้ได้แต่ห้ามถอย เข้าใจไหม
ถ้านายถอยฉันจะยิงนายเอง
อย่างนี้ใช่ไหม
โอ้
ไอ้เหี้ยกูหมดแต่ยิงเล่นกระสุนกูหมดไอ้สัตว์
สมหน้า
มาแล้ว Twin Tail
ท
มาไปไงวะ
ไปเซฟไปตั้มหน่อย
ำไมเรียก Twintelle วะ
เหี้ยอะไรวะนั่นอยู่
ก็มันมี Twin Tail มัน
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด
<laughs>
กระสุนหมดกระสุนหมด
โอ้ผมโดนแมงคนคอนยิงไอสัตว์อ๋อพี่โอ
พี่เซฟ ช่วยหน่อย
อะไร
อยู่ไหนวะ
อะไรอะไร
หันมาข้างหลังผมต้องการให้พี่ทำแบบผม
อีฟน็อต
ไหนวะเจอแล้วเจอแล้วนี่เหรอ
อยู่นอตเหรอ
ใช่ผม
น็อต
โอ้กูล้มไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย
อ่า
ล้มไหนล้มไหนล้มไหน
ข้างบนเดี๋ยวผมจัดการเองเดี๋ยวผมจัดการเองพี่โอผมทำแบบ
หลังคาหลังคา
โอเคเรียบร้อย
เหี้ยกูด้วย
โอ้ยยิงกูไหม โอ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ย
อะไรมึงรู้ได้ไงว่ากูยิง
โอ้โหกูมองขึ้นไป taser แม่งวิ่งเข้าหน้ากูเนี่ย
ในขณะที่เพื่อนคนอื่นเขาพยายามการไอแมง
อยู่นอกเอารั้ว
แม่งเป็นสายลับไอ้แมงไอ้เหี้ยแม่งเป็นพวกแม่งโดนแมงพระเจ้าล้างสมองไอ้สัตว์
ใส่รับไม่เป็น มึงเป็นซาเมียดูรานไอ้สัส
เออ ตอนนี้ดูรานมันทำไมดูรานมาใส่รับเซิร์ฟไอ้สัส
ผมจะบอกอะไรให้นะ
อ้าว
ผมคนบัวโนสไอเรสจะมาล้างบางไอ้แมลง
ไปแล้วไอ้เหี้ยมึงยิงก็ยิงไฟไอ้เหี้ย
ไปอย่าทางไหนทางนั้น
ไปเร็วไปเร็ว
โอเค guys let's go
ไปกูดีแล้ว
มึงหนีแล้วไอ้เหี้ยลาก่อนทุกคน
แว่นมึงยิงมันแว่นมึงยิงมันอย่าให้มันหนีได้
บินแล้ว
ไปแล้วโอ้ยเฮียไอ้เฮียช่วยด้วย
แม่งวิ่งคนแรกเลย
พี่มิกไปเร็วพี่มิกไปเร็ว
แล้วออกไปยิงไหมแล้วออกไปยิงไหม
ไอ้
ยิงใครอ๋อยิงแมง
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอ้มีเพื่อนมาชุบ
ผมมึงอยากให้มันขึ้นมาได้
ขึ้นมาเร็ว
อย่าให้มันขึ้นมาได้อย่าให้มันขึ้นมาได้อย่าให้มันขึ้นมาได้
มาเร็วไอ้พวกลูกลิงอยากจะอยู่ค้ำฟ้าเหรอ
กูอยู่คุกกันให้มาแล้ว เร็วกูอยู่กันให้มาแล้ว
กูขึ้นอีกฝั่งหนึ่งก็ได้เฮีย
มาแล้วกูอยู่กันให้แล้ว
ไม่นะโอ้
ออกตายเหรอ
โอ้ยเฮีย
ตาย ไปแล้ว
เอาช่วยมันยังอ๋อเชียร์
มันกำลังคิดอะไรอยู่
มันกลัว
มันกลัวเรา
นั่นจ่าซิมช็อตจับแมลงได้
เย่ จะซิมจับแมลงได้
อกอก อก
อะไรวะ
<laughs>
โอ๊กแกตายแล้วโอ๊ก
อ๋อแกตายแล้ว
แต่กูอยู่ในแคปซูลไอ้เหี้ย ปัด
อะไร
ถ้ากูโดนแมงจับขอให้ทำอย่างนี้
เอ้ย พี่เซฟได้เป็นทีมกดตัวทีนะ
โอ้
แล้วถอย
เฮีย เชี่ยแมลงมันโจมตีเราแบบเหมือนมีแบบแผนเลยพี่โอ
มีแมงหัวเสมไฟซาลาที่สุดเลย
เฮ้ยมีเพื่อนเราตรงนู้นอยู่อ่ะ
ไอเชี่ยพี่พิมพ์ พี่พิมพ์ใช้มีดฟ้าฆ่าแมลงอ่ะพี่พิมพ์ฝึกปามีดไปไหมลบนิวเคลียร์อ๋อ
ศัตรูจะกดนิวเคลียร์ไม่ได้ถ้ามึงเดี้ยงมือของมัน
หมอทหารพี่เซฟมีปัญหาแมลงกวนใจหรือเปล่าครับ
มีขอไปก้อนหน่อย
ไอเชี่ยพี่อาทิตย์แม่งส่งวิญญาณจอห์นนี่ลีโก้เข้าไปสู้กับแมงด้วยมีดไอเชี่ยมาผมช่วยพี่อาทิตย์ เอ้ย โอเคกูยิง โอเค
ไม่รอด
เฮ้ยแม่งเกิดมาไอ้เหี้ยแม่งเกิดมา
กระสุนกูหมดทุกอันแล้ว
พี่เซฟลาก่อนครับ
แมง
ไอ้เหี้ย
แมงยิงกูเนี่ย
ไอ้เหี้ยแมงเซฟไอ้เหี้ยตายกู
สมหน้าไอ้เหี้ย อ๋อ
กูชอบตรงที่ทุกคนมันเข้าไปยิงไอ้แมงกันไม่มีใครกดไซโลเลยไอ้สัตว์
อ๋อ ผมตกโลกครับผมตกโลกตายครับ ผมตกโลกตายไปแล้ว
ให้กระแดดความยิงเยอะแต่เท่าไหร่
100ท็อปมา100แมลง
โอ้กำลังไปผมกำลังมาช่วยชู ไม่ทันไม่ทัน อ๋อกูโดนแมงพาสมายิง โอ้ย
เยอะเยอะไอ้เหี้ยกูไม่ต้องเล็งเลยเกมนี้มันให้ที่ขวามาทำไมไอ้สัตว์
พี่โอ๊ค
Try to stay together to join the ship.
กระสุนก็หมดกระสุน
พี่โอ๊คไปเร็วพี่โอ๊ค
ไปเร็ว
ไป
กูไปแล้ว
ไม่รู้พวกมึงจะยิงอะไรกันแต่ว่ากูวิ่งแล้วลาก่อนทุกคน
โอ้ยเหี้ย คนเยอะไอ้สัสอ๋อกูตาย
Cover each other, let's go.
ไม่รู้กูไม่รู้มันทำเหี้ยอะไรกูไม่รู้
มาแล้ว
พี่โอ๊ค ส่งนุ้งไว้ผม
หลัง
อยากเป็นฮีโร่หรอวะที่
ไอ้เหี้ยกูบินได้กูบินได้
กูกันให้
ก็ไอ้เหี้ยแล้ว
โอ้ยอย่ายิงกูอย่ายิงกู
กูกันให้
ไปเร็ว
กูก็ได้
ไอ้ปักไม่ไอ้เหี้ยไอ้ปักตายว่ะไอ้เหี้ย
ยิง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 
Come on you ape you wanna live forever.
Bye Kibo, you made it.
I made it.
Yeah.
ไอ้ยังกูตายจะใส่ไปนี้ไปเกมนี้
I can't see shit because
I can't see shit.
I can't
Who we're missing is oh yeah, we're all aboard.
ใครตายมั่งรอดกี่คนรอดกี่คน
เย้
Let's go.
ไอ้เหี้ยเสียหายเยอะ
Just one KIA, not bad.
เย้
โอ้ย victory เฮ้ย hard มันก็ไม่ยากนี่หว่า
แห่งมนุษยชาติผู้บัญชาการสูงสุดยอมรับว่าประมาณความสามารถของอารกนิตต่ำเกินไป เพื่อแสดงความรับผิดชอบกรณีเคลน
ต่างนี้ค่าน้อยแล้ว
การทัพฟ้าดี
ไม่จรวด
เขาบอกคนต่อไปการทัพฟ้าทหารเมรุ
เสร็จ squad เราไม่ที่หนึ่งเลยอะ
เพื่อสู้กับไอ้แมง เราต้องรู้จักพวกมันให้ถ่องแท้
เฮียสัมภาษณ์ผมที่สองว่ะ